อกับทักทายสวัสดีช่วงเช้าๆพี่น้อง เจ็ดโมงเจ็ดโมงห้าสิบเอ็ดนาทีพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ได้ยังเนาะกินข้าวเช้าช่วงเช้าๆช่วงเช้าๆพี่น้องเอ้ย คนพักก็กินข้าวแล้วกินนี่พี่น้องเอ้ยกินกับแหนมพี่น้องเอ้ย สวัสดีเด้อ ขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ท่านใดๆเข้ามาก็เป็นฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนพลาดคลิปของบ่าวอ้วนบ้านนากับฝากเป็นกำลังใจให้อ้วนแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงเช้าๆพี่น้องเสียดายทักทาย เอฟ ซี จักสิบนาทีพี่น้องเอ้ย แต่ เอฟ ซี ห่างหายพี่น้องท่านใดที่เข้ามาก็ ชอบคลิปอ้วนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี บางท่านมันก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการแล้วกินข้าวกินน้ำได้ยังเนาะกินข้าวพี่น้องช่วงเช้าๆพี่น้องเอ้ย ช่วงเช้าๆช่วงเช้าๆพี่น้องเมื่อวานอ้วนก็เดินไลฟ์สด ถนนหนทางของทางถนนรักษาพี่น้องวันว่า เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งคือว่าหลายอยู่พี่น้อง สิบกว่าล้านท่านสิบเจ็ดล้านท่านพี่น้องเอ้ย แต่วันนี้มาได้ช่วงเช้าๆพี่น้องบ่มีคลิปมาฝากตอนหรือว่ามาไล่หน้าสดๆคนที่ได้ทายปีนี่แหละพี่น้องเอ้ย <coughs> เป็นไงเนาะพี่น้องบรรยากาศฝนฝนตกดีอยู่บ่พี่น้องเอ้ย สวัสดีนำเด้อพี่น้องเอ้ย หนึ่งล้านท่านหนึ่งล้านดวงใจพี่น้อง ถือว่าเป็นกำลังใจให้ของครับหนึ่งล้านท่านหนึ่งล้านดวงใจเด้อพี่น้องถือว่าเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนบ้านนาพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณครับ ยังคิดฮอดคิดถึงม่วนคือเก่าพี่น้องขอบใจหลายเด้อหนึ่งล้านท่านหนึ่งล้านดวงใจพี่น้องเอ้ย บรรยากาศช่วงเช้าๆครับมื้อนี้กัน ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แต่เก่าฝนสิตกแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ย ขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณครับเจ็ดล้านท่านเจ็ดล้านดวงใจเด้อพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนบ้านนาพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆพี่น้องเจ็ดล้านท่านเจ็ดล้านดวงใจพี่น้องเอ้ย <coughs> ตอนนี้คนติดตามก็ยังบ่ครึ่งทางเลยพี่น้องเอ้ยก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนแหน่พี่น้องเอ้ย <coughs> ขอบใจหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเจ็ดล้านท่านเจ็ดล้านดวงใจพี่น้อง ขอบคุณครับสิบห้าล้านท่านสิบห้าล้านดวงใจเด้อพี่น้องยังอยู่เป็นกำลังใจให้ บ่าวอ้วนบ้านนาพี่น้อง บางที คลิปกระบวนก็เขียนบ่ถูก บางท่านบางคำก็บ่ถูกพี่น้องเว้าเอาพี่น้องจักตกแหน่บ่ตกแหน่พี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อสิบห้าล้านท่านสิบห้าล้านดวงใจพี่น้องขอหัวใจรัวๆเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่พี่น้องกดโป้ให้แหน่เด้อ ขอบคุณครับสิบเจ็ดล้านท่านสิบเจ็ดล้านดวงใจเด้อพี่น้องเอ้ย ยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนตัวนี้พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ เอาว่าตอนเที่ยงอ้วนสิขึ้นมาได้ทักทาย เอฟ ซี คือเก่าพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยเวลาเก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมพี่น้องมีสาระและบ่มีสาระพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอา บรรยากาศ ฝนตก เอฟ ซี ก็ อย่าลืมใส่เสื้อกันฝนนำเด้อพี่น้องใส่หมวกกันน็อกนำพี่น้องกฎหมายใหม่เพิ่นออกมาคือว่า คันภายในสิ้นเดือนนี้พี่น้องวันที่หนึ่งนี่ก็เริ่มต้น คันไผบ่ใส่หมวกกันน็อกเพิ่นก็สิได้ปรับพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเจ็ดล้านท่านเจ็ดล้านดวงใจพี่น้องเอ้ย ที่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเจ็ดล้านท่านเจ็ดล้านดวงใจพี่น้องเอ้ย ยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนพี่น้อง สองล้านท่านสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องเอ้ยสองล้านท่านขอบใจหลายๆพี่น้อง กล่าวทักทายสวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าสบายดีสบายดีพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อ เอาวันที่สามพี่น้องวันจะไปถ่ายถนนหนทางให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง ถ่ายนักท่องเที่ยวได้บ่ได้ขอบคุณครับหกล้านท่านหกล้านดวงใจพี่น้องขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณครับ ใจหลายๆพี่น้องหกล้านท่านหกล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ต้องอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนพี่น้อง ขอบใจหลายๆพี่น้องอันนี้คือไล่มุมเก่าอยู่ที่เก่าที่เดิมมุมเก่ามุมเดิมพี่น้องมีแต่กระดาษทั้งนั้นสมุดพี่น้องทะเบียนส่งทะเบียนรับมีเบิดพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อหกล้านท่านหกล้านดวงใจพี่น้องเอ้ย ที่ยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนหนึ่งล้านท่านหนึ่งล้านดวงใจพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณหลายๆพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อ ที่เถิมก็ไปเห็นงานในการพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณหลายๆพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อหนึ่งล้านท่านหนึ่งล้านดวงใจพี่น้อง ยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนตอนนี้พี่น้องเอ้ยครับแป๊บนึงอ้วนไปเอาลำโพงกันพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆพี่น้องหาล้านท่านหาล้านดวงใจเด้อพี่น้องยังอยู่เป็นกำลังใจให้อ้วนบ้านนาขอโทษขออภัยเสียหลายพี่น้องมาซะ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆพี่น้องหาล้านท่านหาล้านดวงใจพี่น้องยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อ หนึ่งล้านท่านหนึ่งล้านดวงใจพี่น้องเอ้ยที่ยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนบ้านนาตอนนี้พี่น้อง ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเนาะ สิบอก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะพี่น้องเด้อกฎหมายใหม่เพิ่นออกมาคือให้ใส่หมวกกันน็อกทุกๆคนพี่น้องเอ้ยที่ซ้อนท้าย เพิ่นปรับคนละ สองพัน บาทพี่น้องคันบ่ใส่หมวกกันน็อกกฎหมายใหม่พี่น้องเอ้ย แต่บ่ก็สิใส่แล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดใช้งานวันที่หนึ่งสิฮอดเลยนะพี่น้องเอ้ย ขอบใจหลายๆเด้อสองล้านท่านสองล้านดวงใจพี่น้องยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนตอนนี้พี่น้องเอ้ย ท่านใดที่ชื่นชื่นชอบบ่าวอ้วนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเอ้ย ใจหลายเด้อพี่น้องเอ้ย สี่ล้านท่านสี่ล้านดวงใจพี่น้องเอ้ยขอบคุณครับขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย ยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนตอนนี้พี่น้องเด้อ หกนาทีเจ็ดนาทีพี่น้องเวลาก็ไวไวเฮ็ดงานแป๊บเดียวก็เฮ็ดงานเลยพี่น้องเอ้ย เจ็ดโมงห้าสิบแปดพี่น้องเอ้ย ขอบใจหลายๆเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆพี่น้องขอบคุณครับ ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องสวัสดีเด้อ ใจเด้อสามล้านท่านสามล้านดวงใจพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องกดปุ่มให้หน่อยพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆพี่น้องเด้อสามล้านท่านสามล้านดวงใจถึงอยู่เป็นกำลังใจให้ บ่าวอ้วนบ้านนาพี่น้องเอ้ยขอบใจหลายๆพี่น้อง วันที่ขึ้นเวลานี่ช่วงเช้าคุมื้อคุมื้อพี่น้องยกเว้นวันเสาร์คือสิบ่ได้ขึ้นพี่น้องเอ้ยลูกมานำคือมันสิ ยากแหน่หน่อยหนึ่งพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องสองล้านท่านสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนบ้านนาตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเพิ่นอยู่เป็นกำลังใจให้อ้วนขอบใจหลายๆพี่น้อง ที่ เอฟ ซี ยังคิดฮอดคิดถึงบ่าวอ้วนคือเก่าพี่น้องเอ้ย ใจหลายๆเด้อขอบคุณครับ ขอบคุณครับสามล้านท่านสามล้านดวงใจพี่น้องเด้อยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนตอนนี้พี่น้อง แปดนาทีพี่น้องเอ้ยขอบใจหลายๆเด้อ อ้วนก็สิหาแต่ ชั่วโมงกับคนติดตามพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ไปทางไหนเบิดเด้อเนาะเนาะพี่น้องเนาะสบายดีนำเด้อ พี่น้อง ขอบใจหลายๆพี่น้องขอบคุณครับสามล้านท่านสามล้านดวงใจพี่น้อง ยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนตอนนี้พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี บางท่านบางท่านบางคราวเพิ่นก็เข้างานแล้วพี่น้องบางคนก็เข้างานแต่เจ็ดโมงแต่แปด แปดโมงพี่น้องแต่บ่เข้างาน แปดโมงสามสิบพี่น้องพักเที่ยงชั่วโมงหนึ่งตอนเที่ยงก็สิมาได้สดทักทาย เอฟ ซี คือเก่าพี่น้องขอบคุณครับสามล้านท่านสามล้านดวงใจเด้อพี่น้องยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณครับ ขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย ไม่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็สบายดีสบายดีนำพี่น้องเอ้ย ใจหลายๆเด้อหนึ่งล้านท่านหนึ่งล้านดวงใจหนึ่งคนพี่น้องเอ้ย ถึงจะเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนตอนนี้พี่น้องใจหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับสี่ล้านท่านสี่ล้านดวงใจพี่น้อง ยังอยู่เป็นกำลังใจให้ บ่าวอ้วนบ้านนาพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเข้ามาจากห้าร้อยคนบนสิเต้นให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็บ่ว่างเพิ่นก็เฮ็ดงานเฮ็ดการพี่น้องแต่ว่า <coughs> นี่แหละพี่น้องคือประเทศไทย มีที่สะพานลอยที่สกายวอล์กมีที่ประเทศไทยประเทศเดียวพี่น้องสามารถหาเบิ่งได้อย่างถนนหนทาง ถนนหนทางเพิ่นคือว่าเทปูนอย่างดีพี่น้องป๊าดแข็งปึกปึงเหล็กหนาส่ำโป้มือส่ำโปรตีนพี่น้องคือว่าสุดยอดถนนหนทางเพิ่นขอบใจหลายเด้อพี่น้องเอ้ย สองล้านท่านสองล้านดวงใจพี่น้องยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนบ้านนาเด้อพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณหลายพี่น้อง ยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อสองล้านท่านสองล้านดวงใจพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ไปทางไหนเบิดน้อเนาะเนาะยังคิดฮอดคิดถึงบ่าวอ้วนอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ขอบคุณครับสองล้านท่านสองล้านดวงใจพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อ สวัสดีครับ เอฟ ซี ขอบใจหลายๆเด้อ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ต่างประเทศเราสบายดีเด้อสบายดีหลายๆ ขอบใจหลายๆเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆสบายดีนำเด้อ เอฟ ซี ต่างประเทศบ่สบายดีสบายดีเป็นจั่งใดเนาะต่างประเทศเนาะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทางพู้นเป็นจั่งใดเด้เป็นจั่งใดเด้พี่น้องเอ้ย ขอบใจเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนพี่น้องเอ้ย สี่ล้านท่านสี่ล้านดวงใจพี่น้องเอ้ยขอบคุณครับขอบคุณหลายๆพี่น้องสี่ล้านท่านสี่ล้านดวงใจพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณหลายพี่น้องเอ้ย ขอบใจหลายๆเด้อ บ่าวอ้วนก็ พยายามคือว่า เอาหลายๆรอบคือว่าอยากได้กล้อง ดี เจ ไอ พี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณครับ บ่อ่านเป็นหนังสือไทยบ่เป็นหนังสือภาษาอังกฤษบ่เป็นเด้อขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆพี่น้องเอ้ย ขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณครับ ขอบใจหลายๆเด้อ เอฟ ซี ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยพี่น้องเพิ่นเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนบ้านนาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณหลายๆพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อต่างประเทศเนาะพี่น้องบรรยากาศทางพู้นเป็นจั่งใดประเทศใดน้อเนาะ มันก็เป็นคนทางสปป.ลาวเด้อต่างประเทศคือกันพี่น้องขอบขอบคุณครับสามล้านท่านสามล้านดวงใจพี่น้อง กดหัวใจมาก็ได้เด้อให้บวกทั้งอิหยังมาก็ได้พี่น้องบ่เป็นตัวหนังสือบ่อ้วนก็ อ่านบ่เป็นขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆพี่น้องเอ้ย แต่พยายามพยายามสิพยายามอ่านพี่น้องแต่ว่าบ่อ้วนก็ พยายามก็อยากสิหาเงิน ซื้อกล้องพี่น้องเอ้ยกล้อง ดี เจ ไอ ในใจก็อยากได้พี่น้องราคาประมาณเท่าใดวะ หมื่น หมื่นสองพี่น้องเอ้ยราคาประมาณนั้นน่ะกล้อง ดี เจ ไอ แต่บ่อ้วนก็บ่มีเงินพี่น้องเอ้ย พยายามหา เก็บเงินก่อนพี่น้องสิได้ซื้อเอาสิได้ถ่ายกล้องแบบชัดๆให้ เอฟ ซี เขารับชมจะได้ ภาพบรรยากาศจะสวยงามพี่น้องเอ้ยขอบคุณครับหาล้านท่านหาล้านดวงใจเด้อพี่น้องเอ้ยยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนตอนนี้พี่น้องขอบคุณครับขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย ยังอยู่เป็นกำลังใจให้ขอบใจหลายๆเด้อ ใจหลายเด้อ ห้าล้านท่านห้าล้านดวงใจ เอฟ ซี ต่างประเทศเพิ่นไปแล้วบ่บ่แล้วบ่ได้จ้ากินข้าวเช้ามื้อนี้เนาะต่างประเทศเนาะ แต่บ่ก็กินทางอาหารทางบ้านเพิ่นก็บ่เป็นเนาะพี่น้องก็คือเฮ็ดเพิ่นเข้ามาก็ขอบใจหลายๆเด้อที่อยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนพี่น้องเอ้ย สี่ล้านท่านสี่ล้านดวงใจพี่น้อง ไปแล้วบ่โอเคเดี๋ยวไปแล้วบ่ไปแล้วบ่สบายดีเด้อขอบคุณครับขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆเด้อ ท่านใดที่เป็น เอฟ ซี support เพิ่นก็ support ได้พี่น้องคือว่าสิไปถ่ายสถานที่ใดก็ฝากเม้นใต้คลิปได้พี่น้องทางต่างประเทศคือบ่ไปยากพี่น้องที่บ่ตอนนี้บ่อยู่ที่ประเทศไทยพี่น้อง ตอนนี้ ขอบใจหลายๆเด้อโอเคไปแล้วบ่ เอฟ ซี ต่างประเทศขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณครับขอบคุณหลายๆ ไปแล้วบ่เพิ่นยังอยู่อยู่เนาะเนาะ อยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนอยู่พี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ต่างประเทศกดไลค์กดแชร์ออกมาได้เด้อเพื่อสิพา เห็นถนนทางเมืองไทยพี่น้องเอ้ยถนนหนทางเพิ่นสิคือทางต่างประเทศอยู่บ่มันสิต่างกันแบบใดพี่น้อง ตึกสวยงามหรือว่าสถานที่ก็คือมันสิบ่คือกันพี่น้องมันสิต่างแปลกหูแปลกตากันพี่น้องเอ้ยแต่แต่ละประเทศพี่น้องเอ้ยขอบคุณครับขอบใจหลายๆเด้อสี่ล้านท่าน สี่ล้านดวงใจพี่น้องเอ้ยยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนตอนนี้พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เพิ่นไปเบิดแล้วบ่ไปแล้วบ่ เอฟ ซี ต่างประเทศเพิ่นยังอยู่อยู่บ่เนาะฝากเม้นเข้ามาแหน่เด้อ ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสี่ล้านท่านสี่ล้านดวงใจพี่น้อง ยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆพี่น้องสี่ล้านท่านสี่ล้านดวงใจพี่น้อง ยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนบ้านนาพี่น้องเอ้ย สิบ ขอบคุณครับหนึ่งล้านท่านหนึ่งล้านดวงใจพี่น้องเด้อ ยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนบ้านนาพี่น้องขอบใจหลายๆเด้อ หนึ่งล้านท่านหนึ่งล้านดวงใจพี่น้องเอ้ย เวลาก็ไวไวพี่น้องเอ้ย เวลาบ่เคยถามมาได้เด้พี่น้องเอ้ยขอบใจหลายๆเด้อหนึ่งล้านท่านหนึ่งล้านดวงใจพี่น้อง เอฟ ซี บ่ยังอยู่เนาะฝากเม้นเข้ามาแหน่เด้อขอหัวใจรัวๆหน่อยพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับสองล้านท่านสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องเด้อ ยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่อ้วนบ้านนาสามล้านท่านสามล้านดวงใจพี่น้อง ขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทางต่างประเทศเพิ่นก็รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องคือว่าทางต่างประเทศเพิ่นก็สิบรรยากาศหนาวพี่น้องเป็นไข้เป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอง่ายพี่น้องเอ้ยว่าง่ายซะ หรือว่าพี่น้องทางฝั่งลาวเขาไปทำงานต่างประเทศประเทศอิสราเอลบ่ หรือว่านิวซีแลนด์บ่พี่น้องเอ้ย ใจหลายๆเด้อสองล้านท่านสองล้านดวงใจพี่น้องเอ้ย ยังอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนตอนนี้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สองล้านท่านสองล้านดวงใจ ขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณครับพี่น้องสองร้อยท่านสองร้อยท่านอ่ะ พ่อแม่พี่น้องบ่อ้วนสิขอลา เอฟ ซี ลงเด้อสิได้เวลาเฮ็ดงานพี่น้องเอ้าท่านใดที่เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคลิปของบ่าวอ้วนบ้านนาฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องบ่เป็นสิขอโทษไป เอฟ ซี หลายพี่น้องแต่ว่า เอฟ ซี ต่างประเทศก็รักษาสุขภาพนำพี่น้องยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อรักษาสุขภาพนำพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง